จ้าเอ้ยก็สิมาอัปเดต <laughs> แกงอันนี้ให้ดูนะคะ ครั้งแรกที่แกงนะ เอแกงเออะไรนะเอต้นอ้อค่ะ เนี่ย นี่ก็เป็นเครื่องนะคะ ใส่ไปเลยค่ะนี่ นี่ก็เป็นน้ำปลาร้ากับ น้ำปลาร้ากับเออน้ำอะไรนะใบยะนางนะคะเออใส่เลย เดี๋ยวให้เดือดนะคะ แล้วก็เป็นต้นอ้อจ้ะนี่ ต้นอ้อที่เอ้ยเก็บมาเนาะ สัญสัญญาแล้วเนาะว่าจะแกงให้ดูนะคะ คุณจะมีเวลานะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันเนาะจ้ะตอนเสร็จ เมื่อกี้นี่ลืมใส่พริกนะคะนี่ใส่ไปตอนแรกว่าเอ้ยว่าจะเอาหาหน่อไม้มาใส่ด้วยเนาะมันหาไม่ทันวันนี้จ้ะ เลยไม่ใส่นะคะ โอ้ยลืมกดกดวิดีโอไหม แกงเสร็จแล้ว ถึงได้มาเปิดวิดีโอโอ้ โห ตอนใส่ตอนใส่ต้นอ้อลงไปนะคะ ตอนใส่ต้นอ้อลงไปไม่ได้ลืมเปิด <laughs> วิดีโอจ้ะ ลืมเปิดคลิปเนี่ย แกงเสร็จแล้วนะคะนี่ มันเค็มจ้ะปลาร้าเค็มมากเลยไม่ได้ใส่อะไรเลยจ้ะ ใส่แค่ผงนัวนิดนึง แล้วก็ ผงนัวนั่นแหละจ้ะตัดน้ำตาลนิดนึงเพราะมันเค็มนี่จ้ะ นี่จ้ะ เดี๋ยวให้พี่เดี๋ยวให้พี่แกไปใส่ไอ ให้พี่แกไปใส่ ไอเห็ดเองนะคะนี่ ถ้าใส่เห็ดคงคงจะนัวแล้วแกให้แกไปใส่เห็ดกับ อะไรเติมอะไรของแกนะคะพี่จะแกงมาให้พี่เขานะคะเนี่ยพี่เขารอกินอยู่นะคะ เดี๋ยวเวลาไปให้เขาเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะ นี่จ้า นี่จ้าเนาะ แกงหน่อไม้แกงเอ เอ้ยไม่มีอะไรใส่เนาะว่าจะไปซื้อ ว่าจะไปซื้อหน่อมงหน่อไม้ใส่ก็ไม่ได้ซื้อ มันไม่ทันจ้ะ ว่าจะไปซื้อหน่อไม้ใส่ ซื้อเห็ดเอ้ยก็ลืมเห็ดไม่ได้นึกหรอกแต่ว่า เออใส่เห็ดก็ถ้าจะอร่อยดีค่ะ เนาะ เดี๋ยวให้พี่แกไปใส่เองนะคะนี่จ้า เสร็จแล้วค่ะนี่ จ้ะ เสร็จแล้วอันนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ อ่านี่มอบให้แล้วค่ะ
โอ
ดอกไม้ให้คุณ
้ยนี่เป็นตาแซบเด้อนี่ขอบขอบใจมากนะน้องพร
ขอบคุณค่ะกันค่ะพี่จ๋านี่ยกหม้อให้เลย
เอามาฝากอืม เออ ยกหม้อให้
หนูเอาไว้ถ้วยเดียวถ้วยเล็กๆหนูก็ค่อยกินไงหนูว่าเลยกินเอาถ้วยเล็กๆจ้ะ
เอาไว้น้อยจัง เหรอ อืม
จ้ะไป
แซ่บ
โอ้พี่สาวก็ให้กระเพาะปลามานะคะแลกกันแลกแกงหน่อไม้แลกกระเพาะปลานะคะนี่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 จ้ะโอ้
อืมแซ่บโอ้โอ้เฮียซะเนาะ
จ้ะไป พี่เขาใส่เห็ดแล้วค่ะเป็นตะแซ่บ
โอ้ ตาแซ่บตาแซ่บ แซ่บเวอร์
แซ่บเวอร์เลยใส่เห็ด
อื ม
ตามมาด้วย
อืม
<laughs> ให้เสร็จแล้วก็ตามมาด้วย
เออ
นี่จ้ะ หน่อไม้อยู่นี่ไงบนโต๊ะเนี่ย โอ้ย เขาหาหน่อไม้มาเจอหน่อไม้วางอยู่บนโต๊ะ <laughs> มาจ้ะมาดูเมนูว่าเรามีอะไรบ้างเนาะ
พี่อุ่นให้โอเค
หลังจากเก็บผักมานะคะนี่ มาดูกันค่ะ นี่ก็คือเป็นผักเอ่ออะไรนะ ผักคะน้าผัดนะคะนี่ค่ะ คะน้าทะเลค่ะที่เราเก็บมานะคะ เป็นส้มตำค่ะ แล้วก็เป็นไก่นะคะ ไก่อบปลาอบนะคะแล้วก็ผักมีขมิ้นด้วยนะ ขมิ้นเนี่ยจ้ะแล้วก็อันนี้เป็นผักบุ้งทะเลค่ะ แล้วก็มีน้ำลำไยจ้าก็แค่นี้เอ้ยมีข้าวเหนียวด้วยค่ะ นี่คือข้าวเหนียวนะคะนี่ ข้าวเหนียวของเรานะคะนี่ค่ะเอ้ยขออนุญาตเอ่อกินก่อนนะคะ เอ้ยไม่ขอไม่ถ่ายให้ดูนะคะตอนกินนะคะ คือถ่ายผักให้ดูเนาะ นี่ก็คือผักคะน้าทะเลของเรานะคะคะน้าทะเลผัดที่เราเก็บมาจ้า และนี่ก็คือส้มตำนะคะนี่คือส้มตำจ้า และนี่ก็คือกินง่ายๆนะคะส้มตำมีแค่มะเขือเทศใส่นะ นี่ก็คือเป็นผักขมทะเลนะคะ ข้าวสวย เป็นผักนะคะแล้วก็มีอะไรนะ ขมิ้นอ่อนนะคะ ปลาอบปลาอบจ้ะ ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตไม่ถ่ายตอนกินนะคะขอโทษค่ะเอ้ยขอตัวกินก่อนนะคะขออนุญาตกินก่อนน้องก็ไปอุ่นหน่อไม้อยู่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมีเมนูอะไรนะของว่างตามมานะคะคือข้าวเหนียวเมนูของว่างของเราก็คือข้าวเหนียวทุเรียนนะคะเดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูอีกทีค่ะ
น้องไม่ได้ดูเลยนะ
ดูสิคะจะกินขนมหวานกันต่อแล้วนะคะนี่
อย่าเพิ่งนะต้อง แต่งตัวให้สุภาพนิดนึง
นี่น้ำกะทิทุเรียนนะคะ และนี่ก็เป็นข้าวเหนียวข้าวเหนียวมูนไม่ได้ใส่สวยๆแล้วค่ะอย่าว่ากันนะนี่ นี่ก็เอ้ยก็ใส่ข้าวเหนียวแล้วเนาะจ้ะ ซี่มากินข้าวเหนียวกันจ้าอันนี้ช้อนเอื่อย
ทำไงได้ ทำไงคะ
ไทยที่ค่ะแล้วก็นี่กะทิใส่ค่ะ
นี่นะ
มาเรามาตักกะทิใส่กันนะคะ กินหมดหรือเปล่าไม่รู้นะ นี่ค่ะ เอาทุเรียนโปะหน่อยนึงนะคะนี่ค่ะนี่ น่ากินบ่ค่ะเชิญค่ะคุณน้องค่ะ
ช้อน
ฮะช้อนพี่อยู่นี่
ช้อนคุณพี่โอเค
ช้อนคุณพี่อยู่นี่นะคะมา ขออนุญาตกินก่อนนะคะ นี่ คุณหญิงค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
จ้ะ เสร็จแล้วอันนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้เอื้อยจ้า คนจนก็ขอให้รวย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 ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะคนรวยก็ขอให้รวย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 จ้า คนจนทำงานกิจการใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองอย่าเจ็บอย่าจนอย่าป่วยอย่าไข้นะคะใครที่ดูคลิปเอื้อยก็ขอให้เขาเจริญยิ่งรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป อย่าเจ็บอย่าจนอย่าป่วยอย่าไข้ทำงานทำงานกิจการใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองจ้า ขอให้ทุกคนปราศจากโควิดนะคะสวัสดีค่ะ